Hollywood Game Night Thailand
กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์6โมง20 นาทีทางช่อง 3 นะครับ มาถึงสวนหลังบ้านผมแล้ว เป็นช่วงเวลาของการเคลียร์ใจกัน มันมีดราม่าเกิดขึ้นแล้วไททศมิตรเนี่ยนะ
เอาแล้ว
คือภายในวงเนี่ยคือมีนเนี่ยมันจะโดนเพื่อนแกล้ง คือกันซีนกันหนักมากมันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นอ่ะเอาจริงๆ
จริงๆมันก็เป็นสคริปต์ที่เราวางกันไว้เฉยๆครับไม่ได้มีอะไรไม่ได้แบบตั้งใจจะแกล้งจริงหรือว่าการซีนอะไรเงี้ยการแสดง
เพราะแฟนคลับเขาเยอะอะไรอย่างงี้ป่ะเพราะว่าเขาเล่นดนตรีแล้วก็แฟนคลับมากรี๊ด
ใช่
แต่ว่างานเขา
จริงๆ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 แฟนคลับเยอะก็เป็นเรื่องที่ดีครับ
เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดี
ใช่ใช่เป็นเรื่องที่ดีก็ยินดียิ่งเราก็
ก็นานๆทีก็จะเอา
แย่ๆเราก็จะแย่ๆแย่ๆให้แบบแฟนคลับได้
เรื่องที่เขาถอดเสื้ออะไรอย่างนี้เป็นยังไงจริงๆแล้วเรารู้
นี่ ถอดเสื้อนี่จริงๆไม่ควร
จริง
ไม่ควร
ไม่ควรครั้งแรกมีได้
ครั้งที่สอง
ครั้งสองต้องคิดแหละ
ต้องคิดแล้ว
ครั้งที่สาม
ต้องคิดครั้งสามนี้ไม่ได้จริงๆ
ครั้งที่สี่
ครั้งสี่นี้ไม่ควรแล้วไม่ควรแล้ว
ไม่ควรแล้วแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างจริงๆกับการที่แบบว่าเพื่อนบางทีมาเอาถุงคลุมหัวเราอะไรอย่างเงี้ย เป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึก
จริงๆก็พวกผมก็ไม่ได้ตั้งใจอะไร
โอ้พี่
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 กะจะไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ไม่แต่จริงๆจริงๆแล้วไม่มีอะไรเพราะว่าเล่นกันอยู่แล้วเป็นสคริปต์แต่แฟนคลับคุณเยอะนะแฟนคลับก็ชอบเยอะมากเลยนะแล้วก็หล่อด้วยหล่อ
เล่นกัน
วันนี้มินเตรียมคำพูดมาสวัสดีเพื่อนๆทางบ้านด้วย
เอาจริงเหรอ
จริงส่งมาเป็นปรึกษาแล้วเมื่อกี้ซ้อมกันไม่ใช่อย่างนี้นะ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ทิ้งส่งขว้างโห
ไปก่อน
คือจริงๆพอเขารู้ว่าเปิดตัวใน Hollywood Game Night Thailand เนี่ยเขาเตรียมเขาเขียนสคริปต์มาเลย
ใช่
อันนี้จะยาวนิดนึงนะคุณผู้ชมนะ
ก็สวัสดีนะครับผม มีนไททศมิตรนะครับฝากตัวด้วยนะครับ
แค่นี้
แค่นี้
ส่งอย่างใหญ่เลย
นี่ที่นั่งอยู่บนรถตู้2 ชั่วโมงนี่เขียนแค่นี้เลย
บอกให้พูดภาษาใต้ภาษาบ้านมึงปึ๊บปั๊บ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 
ไม่เอาไม่เอา เราไม่คล่องเราไม่คล่อง
เนี่ยพอจะดันให้ก็เป็นอย่างนี้
อ่ะไม่เป็นไรยังไงก็รักกันไม่มีดราม่าในวงแน่นอนนะฮะอ่ะมาถึงเกมนี้บอกก่อนเลยนะครับว่าคุณต้องมีความรู้ทั่วไปให้เยอะที่สุดเลยเพราะว่าถ้าคุณตอบถูกคุณมีสิทธิ์ไปโยน เอาคะแนนอยู่ในถ้วยของเรามีถ้วย1คะแนน2คะแนนและข้างหลังสุดนะครับตรงกลางคือ3คะแนนนะครับนี่คือตอบโดนโยนแต้ม ตอนนี้ทีมของคุณรีมานเนี่ยนะครับจะได้เล่นก่อนหมวดหมู่ของพวกคุณคือ20 ประเทศที่ติดอันดับโลกในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ลองนึกดูแล้วกันว่ามันมีประเทศไหนบ้างพอตอบถูกติ้งปุ๊บไปตรงนู้น
คนละโจทย์หรือคนละโจทย์หรือว่าโจทย์เดียวกันครับ
โยนให้ลง ของคุณคนละโจทย์
โอเค
ของคุณเป็นอย่างอื่นนี่ดูการท่าดูท่าเขาเล่นนี่คือการเล่นวอลเลย์บอลของโจอี้ดู
โอเค
<laughs> พร้อมไหมใครคนแรกครับ
บัส เหมือนเหงา
อ่ะหยิบลูกบอลมาเล่นเลยฮะ20 ประเทศที่ติดอันดับโลกในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงก็คือ
บราซิลค่ะ
บราซิล
ไป
ถูกต้องไปโยนให้ลงครับ อุ้ยนิดเดียว
ไทยแลนด์ค่ะ
ไทยแลนด์ถูกต้องครับเชิญโยน ซัวโอ้โห
ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นครับถูกต้องครับเชิญ โอ้โห โอ้โห3 คะแนน
ไม่ออกแล้วอ่ะ
ไชน่าจีน
จีนไชน่าถูกต้องเชิญครับ ได้อีก1 คะแนนที่ไหนครับ
อิตาลีค่ะ
อิตาลีถูกต้องครับเชิญที่ไหนครับ โอ้ยไม่ลงอ่ะ ที่ไหนครับคุณมินตาครับที่ไหนครับ
โอ้ทำไมช่วย
ตุรกีค่ะ
เดี๋ยวก็ช่วย โยนครับ
ช่วยแต่ผู้หญิง
เฮ้ย
ไม่ลง ที่ไหนครับ
ปัวโตริโก
ปัวโตริโก
โอโตริโก
มีอันนี้แฟนคลับตัวจริง ไม่ลง ไม่ลง ที่ไหนครับ
อาร์เจนตินา
อาร์เจนตินามีไหมมี ที่ไหนครับ
เล่นต่อเลย
ยูเครนมีไหม มี โอ้โหลงไปแล้วที่ไหนครับ
เนเธอร์แลนด์ค่ะ
เนเธอร์แลนด์มีไหมครับ มี
บราซิลบราซิล
หูดาราไทยฉลาดมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่พูดไม่ได้ขาดคำบราซิลบราซิล
ที่ไหนครับ
United States of America
US ครับมีไหมมี เฮ้ย เฮ้ย กะได้3 คะแนน หมดเวลา
ช่วยสุด
ๆและทีมของคุณรีมานะครับได้ไปทั้งหมด 6 คะแนนบวกของเก่าอีก 18 เป็น 24 คะแนนแล้ว คุณคิดว่าคุณเก่งเหรอ
ใช่
คุณคิดว่าคุณทำได้เยอะเหรอ
ใช่
เดี๋ยวคุณดูทีมนี้
อ้าวขาหลัง
คุณดูทีมนี้
พลัง
สองเตรียมตัว พร้อมแล้วเปลี่ยนทีม
น่ากลัวมาก
หมวดหมู่ของพวกคุณทีมนี้ของคุณแบงค์คือ สูตรเคมี
เฮ้ย
หน้าผมเคมี20 สูตรเหรอ
หน้ายู่เลยอ่ะ
สูตรเคมี 20 สูตร
จริงป่ะ
ไม่จริงไม่จริง
บ้าบอ
น่าเสีย
เปลี่ยนเป็นฟิสิกส์ก็ได้
20 จังหวัดที่มีรายได้จากนักท่องเที่ยวมากสุดในปี 2566 นะ
จังหวัดนะ
จังหวัดปีที่แล้วนะ 66 นะพร้อมไหมโจอี้
พร้อมครับ
พร้อมแล้ว จังหวัดอะไรครับ
ภูเก็ต
ภูเก็ตมีไหม มีโยนให้ลงโยนให้ลง จังหวัดอะไรครับ
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่ครับมี ได้แล้ว มีน
กระบี่ครับ
กระบี่ครับมี ไม่เป็นห่วงเพื่อน
ไม่พี่อ่านได้
จังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพ
กรุงเทพครับมีไหมมี
โอ้โห
เฮ้ยสามเหรอ เฮ้ยสามเหรอ
คะแนน
เฮ้ยเก่งกาญจนบุรี
กาญจนบุรีมีไหม มี
เฮ้ยสาม
จังหวัดอะไรครับ
ชลบุรีครับ
ชลบุรี มี
ชลบุรีพัทยา
เฮ้ยสามแต้มเหรอ
โอ้โห ลง
สงขลาครับ
สงขลามีไหมครับ สงขลามี
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
มี
ไม่มี
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงทำไมเขาไม่เที่ยวไปดูแข่งรถกันเหรอ
เชียงรายครับ
เชียงรายมีไหม มี
อันน้ำเงินไปเลยสาม
โอ้โหลงแล้ว
อุดรครับอุดรธานี
อุดรธานีครับ มีครับ
โอ้ยแบงค์เก่งอ่ะ
สาม
โอ้โหโอ้โห
สุราษฎร์สมุย
สุราษฎร์ธานีมี
ดีว่ะ
เก่งอ่ะ
สามแต้ม
ขอนแก่น
ขอนแก่นมีไหม มี
เฮ้ยโอ้ยมีมนสระบุรีครับ
สระบุรีครับมีไหม
พูดไปได้ยังไง
ไม่มีสระบุรีไม่มีพี่แบงค์
นครราชสีมาครับ
นครราชสีมา มี
อะไรอีกวะเนี่ย
โอ้โห2 คะแนน
เชียงรายครับ
เชียงรายไปแล้วเอาใหม่
อยุธยาครับ
อยุธยามีเปล่าวะให้มี
กุ้งแม่น้ำ
เอ้าแต่ได้ไม่น้อยนะครับทีมของคุณนะครับได้ไปถึง8ที่ บวกของเกิน16ตอนนี้เสมอกัน24-24
ไม่พร้อมเลย
เอาเป็นว่าไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่ถ้าพวกคุณรู้สึกซึมเศร้าเอาพวกเขาไปครับ
จ้างคู่ไปเลยจ้างคู่ไปเลย
จ้างคู่ไปเลยนะครับเดี๋ยวจะได้ดูว่าเขากับงานศิลปะเขาทำได้ดีขนาดไหนเกมต่อไปครับนักวาดมือไว
สำหรับเกมตอบโดนโยนแต้มนะครับทีมของผมก็สามารถตีตื้นมาเป็นคะแนนเสมอกันได้แล้วนะครับสำหรับเกมหน้านะครับนักวาดมือไวผมบอกเลยว่าลูกทีมผมจะแสดงศักยภาพของการเป็นศิลปินมาให้ทุกคนได้ดูนะครับผมมีศิลปินที่เป็นเหมือนแวนโกะอยู่ในทีมนะครับอาจารย์เฉลิมชัยนี่ยังต้องตะลึงกับผลงานของเขาคอยดูแล้วกันนะครับว่าเกมหน้าผมจะออกมาเป็นยังไงครับ
ตัวเงินตัวทอง
ตัวเงินตัวทอง ไอตอนที่เขาวาดรูปเนี้ยพี่แบงค์มองตรงนี้หรือมองขึ้นมา